map ไกลๆนี่ไม่ไหว map ไกลๆยังไงยังไงก็เป็น Dark Matter Gun นะครับ ถือว่าสนุกมากนะในการรีวิวปืนนี้เป็นปืนที่เอามาเกรียนคนได้มันมากครับคุณผู้ชมใครเนี่ยที่ชอบอย่าลืมที่จะกดไลค์ช่อง คือกูแบบอยากจะเสียเงินครั้งเดียวไม่อยากเสียเงินเพิ่มหลายรอบ มึงไป Dark Matter Gun นะผม ได้ทุกสถานการณ์ ปืนเดียวจบพอยังไม่